ที่สิงคโปร์เตรียมนำเข้าแมลงกินได้สำหรับเป็นอาหารให้มนุษย์และสัตว์นะครับติดตามเรื่องนี้ใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเบลาว์ครับ
Asean Connect วันนี้นะคะเราจะไปเริ่มต้นกันที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะหน่วยงานที่ดูแลเรื่องอาหารของสิงคโปร์นะคะออกมาประกาศบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังพิจารณาที่จะอนุญาตให้นำเข้าแมลงกินได้นะคะให้มาเป็นอาหารของประชาชนของผู้บริโภคทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นอาหารสัตว์ด้วยค่ะ หน่วยงานที่ว่านี้นะคะชื่อว่า Singapore Food Agency หรือว่า SFA นะคะระบุว่าหลังจากที่ได้พิจารณาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็จะมีการอนุญาตให้นำเข้าแมลง 16 สายพันธุ์สำหรับบริโภคค่ะ 2-3 สายพันธุ์นะคะที่ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นจิ้งหรีดตั๊กแตนด้วงผีเสื้อกลางคืนหรือว่าตัวไหมค่ะ ส่วนทางฝั่งเอกชนของสิงคโปร์นะคะก็มีหลายรายที่แสดงความสนใจอยากจะนำเข้าผลิตภัณฑ์จากแมลงและฟาร์มเพาะแมลงค่ะซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็ต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารของรัฐบาลสิงคโปร์ก่อนนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนะคะก็เป็นช่วงที่หน่วยงานรัฐบาลของสิงคโปร์กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลความเห็นจากประชาชนและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขกระบวนการนำเข้าและการขอใบอนุญาตที่เกี่ยวกับแมลงกินได้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะคืออย่างในบ้านเราเนี่ยเห็นตามตลาดเห็นตามร้านทั่วไปเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องปกตินะคะแต่สำหรับบางประเทศเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ จากสิงคโปร์นะคะมาที่ประเทศจีนกันค่ะนครเซี่ยงไฮ้นะคะเพิ่งจะเปิดตัวรถแท็กซี่พลังงานไฮโดรเจนชุดแรกออกมาให้บริการในท้องถนนแล้วนะคะโดยมีจำนวนทั้งหมด 80 คันตอนนี้ยังให้บริการในพื้นที่เป็นวงจำกัดอยู่ค่ะ รถพลังงานไฮโดรเจนที่ว่านี้นะคะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนค่ะ หนึ่งในคนขับรถชุดแรกที่ออกมาให้บริการผู้โดยสารในนครเซี่ยงไฮ้นะคะบอกว่ารถที่เขาขับเนี่ยใช้ไฮโดรเจนราว 3.5 กิโลกรัมต่อวันค่ะซึ่งถ้าคิดถึงเรื่องต้นทุนแล้วเนี่ยก็สูงกว่ารถพลังงานไฟฟ้านะคะแต่ก็ยังถูกกว่ารถที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ
我以前开过商务车的，基本上在那个1块左右，到有可能1块2。夏天的话，开空调。现在这个氢能源车的话，应该在5、6毛左右一公里。
อย่างไรก็ตามค่ะหนึ่งในจุดอ่อนตอนนี้นะคะก็คือจุดเติมไฮโดรเจนในนครเซี่ยงไฮ้ที่ยังมีไม่มากค่ะจึงทำให้รัศมีพื้นที่ให้บริการค่อนข้างจำกัดนะคะโดยรถไฮโดรเจน 80 คันแรกนี้จะให้บริการในพื้นที่รอบๆสนามบินนานาชาติหงเฉียวซึ่งในบริเวณนั้นก็มีสถานีเติมไฮโดรเจนเพียงแห่งเดียวเท่านั้นค่ะในขณะที่จำนวนรถยนต์ใช้ไฮโดรเจนกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
刚开始的时候，我们站就只有30到50辆的加注车次。我们昨天总共加了129辆车，总共的供氢量是在600多公斤左右。也就是说，平均一辆车大概在5到6公斤，已经达到我们设计能力的60%到70%左右。
ทางฝั่งผู้ให้บริการเรียกรถออนไลน์นะคะ ระบุว่าจากข้อมูลการดำเนินงานและการคาดการณ์ของธุรกิจใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลเป็นที่น่าพอใจตามคาดค่ะ แม้ว่าจะยังมีปัญหาเรื่องราคาไฮโดรเจน หรือจำนวนสถานีเติมที่ยังไม่เพียงพอ
目前的氢能源车的这个大规模的这个商业化，我觉得已经很近了。把这个整个运营车辆的拥有成本的生命周期来做测算，经过5年的这样一个模型来讲，基本上是和用这个纯电车是相仿的。
จากนครเซี่ยงไฮ้นะคะ มาที่เกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่นค่ะ คิวชูนะคะ เปิดตัวรถไฟสุดหรูนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ขบวนใหม่เอี่ยมนะคะ เป็นขบวนที่เคยให้บริการแล้วมา 9 ปี แต่มาปรับโฉมใหม่เพื่อเป็นการฉลองครบรอบการให้บริการค่ะ กลายเป็นรถขบวนที่ได้ใช้ชื่อว่าดาว7ดวงในคิวชูค่ะ รถไฟขบวนใหม่นี้นะคะ เปิดตัวไปที่สถานีฮากาตะในเมืองฟุกุโอกะค่ะ มีเส้นทางให้บริการระหว่าง 7 จังหวัดของเกาะคิวชูนะคะ ทางผู้ให้บริการใช้เวลาไปทั้งหมด 3 เดือนในการปรับปรุงขบวนรถตู้ที่ 2 และที่ 3 ให้สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็ยังเหลืออีก 5 ตู้นะคะ ที่ยังอยู่ระหว่างปรับปรุงอยู่ โดยตู้ที่2เนี่ยจะมีห้องน้ำชา ซึ่งให้บริการชาชนิดต่างๆ ของเกาะคิวชูนะคะตู้ที่ 3 ก็จะมีร้านค้าขายของงานฝีมือของเกาะคิวชู อย่างงานผ้าที่ผลิตจากเมืองฟุกุโอกะเป็นต้นค่ะ นอกจากจะปรับปรุงรูปลักษณ์แล้วนะคะ ก็จะรับผู้โดยสารต่อตู้น้อยลงด้วยค่ะ จาก 3 คนเหลือแค่ 20 คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งผู้ให้บริการรับรองว่าตู้รถไฟที่ปรับปรุงใหม่นี้หรูหราไม่แพ้โรงแรมชั้นนำทั่วโลกอย่างแน่นอน และเป็นความหวังด้วยว่ารถไฟขบวนนี้จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยปลุกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศค่ะ ก็เชื่อว่าคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยรถไฟนะคะ ถ้าไปเกาะคิวชูมีโอกาสก็คงจะต้องพยายามขึ้นไปยนต์โฉมรถไฟขบวนใหม่นี้หน่อยค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ